BMW X1 X-Line ขับสนุกพร้อมลุยในราคาเบาๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ วันนี้ค่ะ อา อาอยู่ที่นี่นะคะ โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ ที่นี่เป็นสาขาที่ สี่ ของ BMW Europa Motor นะคะ โดยสาขานี้จะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสาขาราชพฤกษ์ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นศูนย์รวมรถ BMW Premium used car นะคะ มาตรฐาน หก ดาวค่ะ รถทุกคันนะคะ สวยหรู บอกเลยว่ารวมรถ used car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนเลยล่ะค่ะ มีรถ BMW ให้คุณได้เลือกหลายรุ่นเลยนะคะ ถ้าว่างๆลองแวะมาดูกันได้ค่ะ และวันนี้ค่ะ อา ไอก็ได้เตรียมรถ BMW นะคะ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมมาให้คุณได้เป็นเจ้าของกันค่ะ นี่เลยค่ะ BMW X1 ค่ะ อาจจะเห็นไอรีวิว X1 กันบ่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ สนใจกันมากเลย แล้วที่ผ่านมารีวิวไปก็ขายไปหมดแล้วนะคะ เลยต้องเติมของนำรถคันใหม่มาให้คุณได้ชมกันค่ะ คันนี้นะคะเป็น X1 X-Line ค่ะ สวยไหมคะ รถสภาพแบบ เป๊ะมากนะคะ เนียบสุดๆค่ะ ทั้งคันเนี่ยเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจาก BMW นะคะ รถปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรค่ะ แต่ถึงจะเป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ บี เอส ไอ และวารันตีของเขายังมีอยู่นะคะ เพราะว่าคุ้มครองไปเลย หก ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรค่ะ ยาวๆไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ และราคาสุดพิเศษนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ได้ค่ะ BMW X1 นะคะ รถในฝันของคุณเลย เพราะฉะนั้นเรามารับชมรีวิว X1 X-Line คันนี้กันเลยค่ะ BMW X วัน X-Line คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับสีขาว Alpine White นะคะ ด้านในเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลมอคค่านะคะ ตัวรถเนี่ย อย่างที่ไอบอกไป สภาพเนียบสุดๆนะคะ เห็นได้เลยด้านหน้าดูไม่มีรอยไม่มีการถลอกอะไรใดๆนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลรถคันนี้ให้แล้วก่อนที่จะส่งมอบให้คุณนะคะ ทั้งภายนอกภายในบอกเลยเป๊ะทุกมุมค่ะ ถ้าอยากเห็นของจริงก็แวะมาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวด้านหน้ากันค่ะ สวยหรูดูสปอร์ตด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าไตคู่ตัดขอบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับระบบไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกกับผู้ขับขี่ค่ะ ขับ BMW X วัน ต้องสนุกและประหยัดน้ำมันค่ะ คันนี้เป็น X วัน S-Drive สิบแปด ดี X-Line นะคะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหน้าแบบ S-Drive ค่ะ ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ประหยัดสุดๆเลยล่ะค่ะ ถัดมาในส่วนด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นยางรันแฟตด้วยนะคะ ในส่วนของชุดการตกแต่งบริเวณด้านข้าง ขอบประตูขอบหน้าต่างแหลกหลังคาค่ะ จะเป็นการตกแต่งแบบโครเมียมนะคะ ดูแล้วหรูหรามากเลย กระจกมองข้างค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และประตูก็รองรับระบบ Comfort Access ด้วยค่ะ มาดูส่วนท้ายของ BMW X วัน คันนี้กันค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์สวยดู สาม มิติเลยนะคะ หรูหรามากๆเลย บริเวณด้านหลังนี้นะคะ มีส่วนที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นะคะ ก็คือมีกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ระบบประตูของ X วัน คันนี้นะคะ ก็รองรับระบบ Hand Free Trunk Access ด้วยนะ สามารถสอดเท้าเข้าไปนะคะ เพื่อเปิดปิดฝาท้ายได้เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ นี่ฝาท้ายเปิดง่ายๆค่ะ อย่างที่บอกไว้ มาดูด้านในห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่า แน่นอน X วัน คันนี้เป็นรถ เอส ยู วี นะคะ เพราะฉะนั้นภายในของเขาค่ะ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้ก็สามารถพับเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกค่ะ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้มีไว้สักคันหนึ่งในครอบครัวนะคะ เพราะว่าคันนี้เขาพร้อมลุยทั้งในเมืองต่างจังหวัด ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ เรามาดูข้างในกันต่อดีกว่าว่าจะสะดวกสบายขนาดไหนค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารของ BMW X One X-Line คันนี้ค่ะ บอกเลยพอเข้ามาข้างในนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามืดนิดนึง เพราะว่าคันนี้เขาติดฟิล์มมาแล้ว เป็นฟิล์มแบบสีเข้มนะคะ ถ้าเกิดนี่ได้ขับออกไปกลางแจ้งข้างนอกก็ไม่ร้อนนะคะ ในส่วนของการตกแต่งบริเวณภายในห้องโดยสารคันนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นการตกแต่งแบบลายไม้นะคะ ตัดขอบโครเมียม มีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะคะ สวยงามเลยค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะ เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีมอคค่านะคะ เบาะสีเข้มแบบนี้ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ ตัวเบาะนะคะก็ดีไซน์ทรงสปอร์ต นั่งแล้วก็สบายมากๆเลย เบาะที่นั่งคู่หน้านะคะ สามารถปรับระดับไฟฟ้าได้ เบาะคนขับมี Memory Seat มาให้ สอง ตำแหน่งนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยผู้ขับขี่นะคะ เป็นแบบ Multifunction ค่ะ ฝั่งขวานะคะ สามารถควบคุมปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับคลื่นวิทยุต่างๆได้ โดยเขาอำนวยความสะดวกมาให้นะคะ บริเวณด้านหน้าผู้ขับขี่มีจอ Head Up Display มาให้ด้วยนะคะ จะได้ขับขี่ปลอดภัยไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกด้านหน้านะคะ มีจอ iDrive ขนาด แปดจุดแปด นิ้วค่ะ จอนี้มีฟังก์ชันต่างๆ ครบนะคะ มัลติมีเดีย เรดิโอ เชื่อมต่อบลูทูธ map แผนที่ Navigation นำทางนะคะ รองรับ Connected Drive แล้วก็สามารถดูstatus รถในการเข้า service ครั้งต่อไปกับทางศูนย์ BMW ได้ค่ะ โดยจอ iDrive นี้ค่ะ สามารถควบคุมการใช้งานผ่านปุ่ม iDrive บริเวณด้านข้างเกียร์นะคะ ถัดลงมามีช่องสำหรับใส่ ซี ดี ให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าชอบฟังเพลงนะคะ ก็สามารถใส่ ซี ดี ฟังเพลงได้เลย ระบบแอร์ค่ะ เป็นแอร์อิสระซ้ายขวานะคะ ปรับอุณหภูมิได้ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สาม โหมดค่ะ โหมดแรกนะคะ โหมด Eco Pro ค่ะ โหมด Comfort ค่ะ และโหมด Sport ค่ะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ที่เหมาะกับการเดินทางของคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดค่ะ และคันนี้ค่ะถึงจะเป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ เขาก็มาพร้อมกับระบบ Parking Assistant ด้วยนะคะ สามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นะคะ สามารถถอยจอดรถได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ และก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารของ BMW X1 คันนี้นะคะ บอกเลยเข้ามานั่งแล้วก็รู้สึกสบายมากๆเลย พื้นที่ legroom นะคะ เหลือๆ headroom ก็เหลือนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้ดูแลรักษาง่ายนี่ สภาพเบาะเนียบอยู่เลยนะคะ บริเวณตรงกลางนี้นะคะ สามารถปรับควบคุมความแรงของพัดลมแอร์ได้ ในส่วนของการดีไซน์บริเวณด้านข้างประตูค่ะนี่มีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งลายไม้ตัดขอบโครเมียมค่ะ สวยหรูค่ะ ตรงกลางนี้นะคะมีที่วางแขนมาให้พร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าต้องการใช้รถในการบรรทุกสัมภาระต่างๆนะคะ ก็สามารถเลือกพับเบาะบริเวณที่นั่งด้านหลังนี้ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ อย่างเช่น ถ้าไอมีของที่จะมาวางฝั่งนี้นะคะ ไอก็พับเบาะด้านนี้ได้ นี่ โดยที่ก็ยังสามารถนั่งฝั่งนี้แล้วก็วางของไปได้นะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW X1 ที่อยากจะมาแนะนำให้คุณได้เป็นเจ้าของกันค่ะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ BMW X1 X-Line ค่ะ รถปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรค่ะ คันนี้เขามาพร้อมกับ บี เอส ไอ และ Warranty นะคะ คุ้มครอง หก ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรค่ะ ยังมีให้ยาวๆจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เลยล่ะค่ะ และราคาสุดพิเศษค่ะ เพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ อยากจะขับรถ BMW X1 รถในฝันก็ต้องได้ขับกันแล้วนะคะ รถคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ ติดตามรับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ ได้ใหม่ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group หรือสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทาง Line Official at Europa ขีด Used Car ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ